สวัสดีครับช่าง
ทางนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ จัดระบบน้ำใหม่ค่ะ สวนครัวแม่ขาว จัดระบบน้ำใหม่ ช่างกำลังต่อน้ำให้ค่ะ ช่างหันหน้ามาดู สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จัดระบบน้ำใหม่ค่ะ แม่ขาวขยายสวนครัว ขยายสวนผักค่ะ สิบ่ต้องลากสายยางอีกแล้ว ช่างลาวติดสปริงเกอร์ให้จ้ะ เสียงหมีน้อยจักแม่นไล่อิหยัง ติดยามค่ำ ตอนนี้ก็เกือบ 6 โมงแลงแล้วค่ะพี่น้อง ช่างเพิ่งมาจากสวน ก็เลยมาต่อให้ จริงๆ ก็ต่อแต่มื้อเว็นนี่แล้วล่ะ ต่อบ่แล้ว ได้ไปหยอดน้ำกรดก่อน ก็เลยได้มาต่อยามค่ำอีกค่ะ ผักก็กำลังงามพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขาวสิให้เบิ่งส่วนที่แม่ขาวปลูกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นผักกาดขาวปลูกใหม่จ้ะ ส่วนพุ้นก็เป็นมะเขือค่ะ มะเขือก็กำลังออกดอกพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขาวสิพาเบิ่ง บ่ฮู้ว่ามันจะแนมเห็นหรือบ่ เพราะว่ามันค่ำแล้ว สิแนมเห็นดอก อยากให้พี่น้องเห็นดอกมะเขือ มะเขือกำลังเป็นดอก โอ้ย เสียงเขาเจ้ากำลังไปเอายางเข้าลานค่ะพี่น้อง หมู่เพิ่นได้ขาย แม่ขาวบ่ได้ขายค่ะมื้อนี้ รอบนี้แม่ขาวบ่ได้ขาย คาแต่บ่สบาย คาแต่บ่สบายค่ะ ก็เลยบ่ได้ขายยางจ้ะ พี่น้องเห็นบ่คะ ดอกมะเขือ ดอกมะเขือค่ะ เป็นดอก ยามมื้อเช้านี่บานงามงามเด้พี่น้องค่ะ กำลังเป็นดอกเป็นหมาก เป็นตาดกอยู่จ้า หดน้ำซุมื้อเอาพี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งช่างต่อเลย ว่าช่างลาวเฮ็ดอีหยังแหน่ เอ้า ไผโทรมาอีกเนาะ โทรก็เซาโทรบ่เป็นบาด โอ้ หมาก็พอหมา ผักกำลังงามค่ะพี่น้องจ๋า ผักกำลังงาม เอาละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ขาวรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ ยุงก็กำลังหลาย โอ้ย เขาไปเหยียบในแปลงผักเฮาเสย เจ้าคือบ่ถอนอันนั้นออกโลด โอ้ย ยุงกำลังหลาย